อยากให้ใครติดคุณงอมแงมให้ทำแบบนี้ สวัสดีครับ ผมครูร็อปสอนจิตวิทยาความรักสายดำข้อแรกนะครับคือ be a happy place for him นะคือคุณจะต้องเป็นที่สุขที่สบายใจของเขาครับที่สนุกของเขาครับทุกครั้งที่เขาเจอคุณก็จะต้องรู้สึกมีความสุข รู้สึกสบายใจนะครับรู้สึกสนุกนะครับรู้สึกตื่นเต้นนะครับดังนั้นนะครับให้คุณนะครับปรับตัวนะครับวันนี้เขาเจอคุณแล้วเนี่ยเขามีความรู้สึกอย่างไรนะครับหลายๆคนมีความรู้สึกน่าเบื่อนะครับวีนอีกแล้วกดดันอีกแล้วเช็คโทรศัพท์อีกแล้วนะครับจ้างนักสืบอีกแล้วนะครับอย่างเงี้ยไม่มีใครนะครับอยากจะนะครับติดคุณงอมแงมครับคุณไม่มีทางที่จะทำให้ใครนะครับรักคุณได้โดยการบังคับนะครับแต่คนจะรักคุณได้นะครับเพราะเขาอยากจะรักคุณเองครับคุณมีแค่หน้าที่แค่กระตุ้นนะครับให้เขาเนี่ยรู้สึกว่าคุณนั่นแหละคือคำตอบของชีวิตเขานะครับอันนี้ใครอยากได้ลึกๆนะครับไปที่คลาส Dark Game ได้นะครับสะกดจิตให้เขาคลั่งรักตลอดชีวิตครับใครสนใจก็ไปที่หน้าโปรไฟล์ครูได้นะครับแล้วก็แตะลิงก์นะครับข้อที่สองครับ learn to be great in bed นะครับคือคุณจะต้องอยากให้เขาติดคุณงอมแงมนะนะครับคุณจะต้อง ทำให้เขานะครับเชื่องนะครับทำให้เขาเนี่ยติดเสพติดคุณนะครับเวลามีอะไรกันนะครับเพราะอันเนี้ยเป็นตัวสำคัญมากนะครับสำหรับชีวิตคู่นะครับถ้าเกิดตัวนี้มันไปไม่ได้นะมันก็ลำบากมากเลยนะครับเพราะว่าเราต้องมีอะไรกันไงนะครับเป็นธรรมชาติเนาะนะครับดังนั้นนะครับคุณจะต้องแน่ใจนะครับว่าคุณได้ศึกษาเรียนรู้นะครับแล้วก็ทำนะครับให้เรื่องบนเตียงของคุณนะมันสุดเจ๋งสุดเจ๋งไม่ในที่นี้ไม่ได้หมายถึงว่ามีท่าเยอะมีท่าผาดโผนนะครับเพราะ เขาถ้าทำแบบนั้นนะเขาจะคิดเลยว่าเฮ้ยคุณเจนจัดว่ะคุณผ่านผู้ชายมากี่คนแล้วนะครับเขาจะไม่เอาคุณเป็นแฟนครับเพราะว่าเขารู้สึกว่าคุณเป็นของมือสองครับดังนั้นนะครับมันต้องมีวิธีที่พอดีนะครับอันนี้ครูมีสอนในคลาส Dark Sex นะครับยาปลุก X นะครับใครสนใจก็ทบทวนได้นะครับ ข้อที่สามครับ update your look all the time นะครับคือคุณจะต้องเป็นคนใหม่อยู่ตลอดเวลาเพราะสมองเราเป็นขี้เบื่อนะครับคุณสังเกตดูนะครับเวลาคุณดูอะไรที่มันเบื่อเบื่อซ้ำๆคุณก็เปลี่ยนเวลากินข้าวคุณก็ต้องต้องเปลี่ยนทุกมื้อเลยเพราะว่าอะไรมันเบื่อครับดังนั้นคุณต้องเป็นคนใหม่ตลอดเวลาสีผมเปลี่ยนบ่อยๆแต่งหน้าเปลี่ยนบ่อยๆเสื้อผ้านะครับเปลี่ยนบ่อยๆแมทช์ดีๆไม่จำเป็นต้องซื้อแพงไม่จำเป็นต้องซื้อเยอะนะครับเอ่อให้คุณนะครับแค่ ปรับให้เป็นของใหม่อยู่ตลอดเวลาเพราะสมองคนเราจะชอบของใหม่สังเกตดูนะครับเวลาคุณนะครับจะซื้อของเนี่ยนะครับถ้าเกิดมีคำว่าใหม่ออกมา iPhone ใหม่ทุกคนสนใจนะครับดังนั้นคุณต้องเป็นคนใหม่ตลอดเวลาครับอยากให้เขาติดคุณงอมแงมนะครับสำหรับใครนะครับที่มีปัญหาเรื่องความรักนะครับสามารถปรึกษาครูเบื้องต้นได้ฟรีครับไปที่หน้าโปรไฟล์ครูนะครับแล้วก็แตะลิงก์ครับเป็นกำลังใจทุกคนครับสวัสดีครับ